เธอลืมไม่ลงยังคงรักเขา คนที่ปวดร้าวก็คงเป็นฉัน อยากให้ถามใจของเธอก่อน ยังรักตัวเขาหรือเปล่า ถ้าเขา คือคำตอบ ฉันพร้อมจะจากไป แต่ให้รู้ใจฉันยังห่วงกลัวเขาทำร้ายเธออีก เพราะฉัน มันไม่อยากให้คนรักต้องเจ็บอีกครั้ง
เฮ้ยทำไงดี เงินไม่พอใช้อะ ทำไงดี เงินไม่พอใช้ ทำไงดี ไม่มีเงินใช้
หนึ่งสองสาม
เฮ้ยไปฉีดวัคซีนกันหรือยัง รีบๆไปฉีดเลยเดี๋ยวโควิดติดนี่เย็ดเบียดนี่ฉีดมาแล้วไม่เป็นไรเลยนอนชักทั้งคืนเลย ชักไม่ใช่ชักกระตุกชักโม่เฮ้ยชักเยอะเลยลูกเพี้ย